ข้าวหอมครัวบ้านทุ่งค่ะ บรรยากาศนะคะก็จะเป็นซุ้มๆ แล้วก็มีให้ถ่ายรูปสะพานแบบเป็นรูปมือนะคะ เดี๋ยวอาม่าพาไปดูนะ เขาจัดสวยเป็นแบบคาเฟ่ด้วย นั่งโต๊ะ นั่งพื้น มีหมดเลยนะคะ เขาเก่งเรื่องน้ำปั่นนะคะอาม่าสั่งหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็ปีกไก่ทอดก็มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลาบปลาหมึกค่ะ วันนี้ Alice Lock Pao พามาข้าวหอมครัวบ้านทุ่งค่ะ บรรยากาศนะคะก็จะเป็นซุ้มๆ แล้วก็มีให้ถ่ายรูป มีเนยนะคะ เขาจัดสวยเป็นแบบคาเฟ่ด้วย มีนั่งแบบ อันนี้ด้วยนะคะ พื้นค่ะ แบบขันโตกอ่ะขันโตก น้อยๆ นิดๆฝั่งนี้ไม่ค่อยร้อน ถ้ามุมตรงนี้ไม่ค่อยร้อนแต่เต็มนะคะ เขามีเป็น ซุ้มแบบนั่งกับพื้นก็มี ซุ้มนี่เต็ม แล้วก็อลิสบอกไม่เอาร้อน นั่งห้องแอร์ จุดเด่นของเขาอ่ะก็คือ สะพานแบบเป็นรูปมือนะคะ เดี๋ยวอาม่าพาไปดูนะ ค่ะ เดี๋ยวตามม่ามานา เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบซุ้มนั่งโต๊ะ นั่งพื้น มีหมดเลยนะคะ จุดเด่นเขาก็คือสะพานมือนั่นน่ะ เนี่ย ตรงนี้ แล้วก็หมี่เนย ซื้อหมี่เนยไปตั้งที่บ้านสักตัวดีไหม เดี๋ยวต้องถามอลิสก่อนนะคะ
ชนทีเดียวพอ
ว่าหมี่เนยไปตั้งที่บ้านสักตัวดีไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอาม่าจะขึ้นไปสะพานนะอลิสอยู่นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะจุดเด่น เดี๋ยวอาม่าจะขึ้นไปนะ สวยมากเลย สวยไหมคะ ถ่ายรูปให้มาภาพหนึ่งสิ ถ่ายได้เลยก็รีบถ่ายนะคะอาม่าร้อน ร้านก็มีประมาณ 3-4 โซนนะคะ แล้วก็มีในห้องแอร์นะคะ อาหารคงจะมาแล้วนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ อาหารที่นี่ไม่แพงนะคะ น้ำแตงโม วิว น้ำแตงโมลิศบอกแย่เราแบ่งกัน
มา Review ไง
อาชิมอ่ะ Review แล้วเป็นยังไง อร่อยไหมคะ พูดเสร็จลูก อร่อยค่ะ เร็ว ช่วยกันทำมาหากินนะคะ อร่อยไหมคะ บอกก่อน อร่อยค่ะ อลิสพยักหน้าบอกอร่อย เดี๋ยวอาม่าชิมดูหน่อยนะ
อันนี้สีนี้สวย
โอเคค่ะ หวานดี อร่อยหอมสตรอเบอรี่ อาม่าสั่งน้ำปั่นมะพร้าวใหม่แก้วนะคะ เขาเก่งเรื่องน้ำปั่นนะคะ
หอมมาก
น้ำปั่นเขาปั่นเองอาม่าสั่งหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็ปีกไก่ทอดก็มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อาม่ากินแล้วนะคะ ชิมดูก่อนว่าเป็นยังไง อร่อยอยู่ เขาไปคลุกแป้ง ใช้ได้ค่ะ ปีกไก่ค่ะ ต่อไปอาม่าจะชิมส้มตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ รสไม่จัด ลาบปลาหมึกค่ะ อาม่ากินปลาหมึกเยอะไม่ได้อาม่าชิมน้ำนะ น้ำลาบรสชาติก็มีเปรี้ยวเค็มอยู่นะคะ เดี๋ยวอาม่าชิม คอหมูย่าง ก็ยังมีรสชาติหวาน ถ้าใครผ่านมานครปฐมนะคะ ในตัวเมือง จะเข้ามาลองดูก็ได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ อาม่า ทานไปทั้งหมดนะคะ 573 บาท มาได้นะคะ ข้าวหอมครัวบ้านทุ่งค่ะ ฝากกดติดตาม Alice Lock Pao ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อาม่าไม่ได้ออกตั้งนานแล้ว คิดถึงทุกคนค่ะ จุ๊บค่ะ